สวัสดีครับผมนายณภัทร สายจันทร์ชื่อเล่นชื่อว่าต้นกล้านะครับปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่หนึ่ง สาขาดิจิทัลกราฟิกวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์ครับ นี่น่าเห็นแล้ว ขลุ่ยนะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการเป่าขลุ่ยเพียงออแบบเป็นเทคนิคเทคนิคนะเบื้องต้นแล้วกันนะครับผม อย่างแรกเรามาต้องรู้จักขลุ่ยกันนะ <laughs> ขลุ่ยนะครับขลุ่ยนะครับนะส่วนประกอบของขลุ่ยนะครับจะมีนะครับ รูนิ้วค้ำรูนิ้วค้ำจะอยู่ข้างใต้นะอย่างแรก อยู่ข้างใต้ที่นิ้วโป้งนะครับ แล้วก็จะมีรูบังคับเสียงอีกเจ็ดรูครับแล้วก็มีรูร้อยเชือกนะครับ อ่ะอันนี้เขาเรียกดาบขลุ่ยนะครับ อ่าอันนี้เรียกปากเป่านะครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีตัวนี้จะไม่มีเสียงออกมานะครับ นะปากนกแก้วนะครับเป็นแหล่งกำเนิดเสียงของขลุ่ยเลยนะครับ เอาเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับสามเทคนิคในวันนี้นะครับที่บางท่านนะถามมาเอ๊ะทำไมเป่าขลุ่ยแล้ว ฝึกมานานแล้วแต่ยัง ไม่ไม่ไพเราะนะฮะวันนี้เราจะมาเขาเรียกว่าเพิ่มเทคนิคให้กับทุกท่านกันนะครับเรามีสามเทคนิคมาฝากนะครับ ให้ว่าเป็นการแนะนำแล้วกันนะครับ อย่างแรกนะครับเทคนิคการระรัวนะครับระรัวหรือว่าเสียงสั่นนั่นเอง บางปกตินะเป่าอย่างนี้ อันนี้คือปกติ แต่ถ้าระรัวหรือว่าเสียงสั่น มันจะไม่ยากไม่ยากมากเกินความสามารถของท่านหรอกครับเขาเรียกว่าวิบราโตนะครับเป็น สิ่งที่ทำให้เกิดการสั่นสะเทือนนะครับ นะก่อนก่อนที่จะเป่านะครับให้ท่องคำว่า ยายายาหรือว่าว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 านะครับเหมือน ในการความถี่นะฮะมันจะแบบ ระยะเท่าๆกันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองอ่ะ นี่คือ การระรัวนะครับ การระรัวนะฮะ อย่างแรกช้าๆก่อนไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆ พอเราแบบชำนาญแล้วนะครับเราค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นแต่ว่าอยู่ในระยะความถี่ที่เท่าๆกันครับ ไม่ยากใช่ไหมครับไปเทคนิคต่อไปกันเลยครับเทคนิคต่อไปนะครับเป็นเทคนิคการสะอึกหรือว่าการกลั้นนั่นเองซึ่ง มันจะเป็น ประมาณนี้ ถ้ายังไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูอ่ะ มันก็เป่าเหมือนกันระรัวนั่นแหละครับแต่ว่าความถี่นะครับมันจะไม่เท่ากันครับมันเริ่มตั้งแต่ช้าแล้วก็ไปไวครับ ถ้าแบบ นึกไม่ออกนึกถึงลูกปิงปองครับ เวลาเราโยนลงพื้น แล้วมันเด้ง นะมันจะปึ๊บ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 นะ หรือถ้ายังนึกออกอีก นึกถึงพระครับเวลาท่านตีระฆัง เต็ง เต็ง เต็ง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 จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ยากไม่ยากอ่ะเดี๋ยวลองตรวจสอบ ประมาณนี้นะครับ เขาเรียกว่าการสะอึกหรือว่าการคลั่นนั่นเอง ต่อไปนะครับเทคนิคที่สาม การปะเสียงครับน่างงงงกันที่ปะเสียง ปะเสียงยังไงปะเสียงนะมีมันจะมีทั้งหมดสองเสียงด้วยกันนะครับ อันแรกคือ ฟากับเรนะฮะนี่ ดูนะดูนิ้ว อันนี้คือปะเสียง ต่อไปปะเสียงอันที่สองอย่างที่บอกมีสองอัน ปะเสียงอันที่สองเป็นซอนกับที ประมาณนี้นะฮะอ่ะฟาเลย นี่นะฮะอ่ะ แค่นี้นะครับเทคนิคสามเทคนิคไม่ยากเลยนะครับค่อยๆทำตามนะครับ แล้วผมคิดว่าเทคนิคเหล่านี้ที่ผมนำมาสอนนะครับจะเป็นสิ่งที่สามารถทำให้ทุกท่านพัฒนาไปอีกอีกก้าวหนึ่งนะฮะ แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้กับเพลงที่เราชอบนะเราอยากเป่านะเอาไปประยุกต์ใช้ได้ อย่างไรก็ตาม ใช้อย่างพอประมาณครับมากไปมันก็รกนะครับนะมันก็ต้องมีบ้างนะฮะเป็นชั้นเชิง สำหรับวันนี้ บ๊ายบายขอบคุณครับ